สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่สำลีครับ เอฟ ซี เนาะ คุณแม่สำลีครับถูกมาห้าปีแล้วครับ เอฟ ซี บ่เคยหลุดครับเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะตอนนี้อยู่บ้านตากอากาศคุณแม่สำลีเลยอู้คุณน่ะ หลังบักใหญ่เลยครับ เราถือเลขมาตลอดครับงวดที่ผ่านมาก็ถูกจังๆว่าซั่นครับ เอฟ ซี ก็ต้องมาติดตามเนาะครับเนาะคุณ ฟาร์มงัวคุณแม่อยู่ทางพูนครับพุ่นเปิดน้ำไว้ทางพุ่นครับ พี่ เออบ้านหลังบักใหญ่เด้อตัวคุณแม่สำลี ก็ย้อนถือเลขตลอดเนาะครับเนาะพุ่น ให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเราอยู่ไสเนาะนำหามาแต่ในบ้านเนี่ย มีบ้านหลายหลังเนาะคุณแม่สำลีเนาะ
บ้านลูกเราก็เป็นบ้านแม่
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่สำลีครับ
บ้านลูกบ้านลูกก็เป็นบ้านแม่
ครับผมโอ้ บ้านลูกก็หลังใหญ่เนาะครับเนาะ
อืมเขาเจ้าเฮ็ดมาแต่คนใดหลาน
ครับ ครับผม เดี๋ยวมาถามคุณแม่เลยครับงวดสำคัญเข้าอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
เขาแต่ค่ะกันยามาบ่หลุดเลย
เข้าแต่เดือนกันยามาบ่หลุดเลย
แม่นแต่ว่างวดที่แล้วเขาลางงวดงวดก่อนๆไปเขาบนเขาลาง
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามื้อนี้แม่สิให้เลขเด่นก่อนเด้อแม่พอได้จับคู่
ครับ
เดี๋ยวแม่สิโทรไปทีหลัง
ครับ
จะวงจิล่ะ
เบิ่งตัวเลขแล้วครับ
อีกบ้านหลังหนึ่งเนาะ
บ้านลูกดอกจ้า
อยู่ทางนี้เราสถานที่กว้างขวางครับผม
บ้านลูกชาย
ลูกสาว
โอ้บ้านลูกสาว
ก็คือก็เป็นสวนเลี้ยงงัว
ครับผม อืม
โอ้ใส่แผงโซลาร์เซลล์เลยเนาะ
เออเฮาก็เอาลงมาใส่หมู่บ้านสองหมื่นหาที่นั่น
ครับ อืม
เขามาตลอดบ่แม่ช่วงบ่ได้มาเอา
แม่น
งวดงานเขาจะไหนก็แม่
หาศูนย์
ห้าศูนย์ โอ้ยเขาห้าศูนย์ตรงๆเนาะ
นี่สิบหน่วยบนล่างนี่
หือครับ
บ่รู้จักเทื่อ สิบหน่วยบนล่าง แม่คิดคนได้สูตรใหม่เลย
โอ้คิดค้น
สิบหน่วยบนล่าง
แม่ได้ แม่นนี่สิบหน่วยบนล่างเห็นบ่แม่เฮ็ดไว้
คิดคิดค้นสูตรใหม่ป๊าดโธ่ว่าแม่นอัน
นี่
เลขหลักหลักสิบเนี่ยบ่ครับ
บ่มันมามันบ่มาสิบก็มาหน่วยบ่วนกับล่าง
อ๋อ
คุณแม่สุดยอดเลย
ตัวนี้ก็อันตัวนี้ก็สิบหน่วยบนล่างเหมือนกัน
สิบหน่วย โอ้สิบหน่วยบนล่าง
แม่นเบิดล่ะนี่สิบหน่วยบนล่าง
อื
<laughs> แนวคนมักเนาะพ่อเทืองเนาะ
ม เออ
ให้เขาเอาส่วนกันก่อนเขาก็สิโทรบอกเทื่อเพราะวันบ่ฮู้
แนวทาง ครับ
ตอนนี้คือเอาเลขเด่นไว้ก่อน
เลขเด่นเนาะครับเนาะ
ก็ยังว่าคนมักเนาะ
ครับผมต้องคิดค้นเรื่อยๆแบบด็อกเตอร์เขาอั่นคิดนักวิทยาศาสตร์เนาะพ่อเทืองเนาะคิดค้นนั่นค้นนี้ขึ้นมา
จังไดก็คนเฮามันมักมันก็อยู่บ่ได้หรอก
ครับ
มันก็มักคือเก่า
ครับผม
โอ้โหเจ๊หัวคิดคน เอามันก็ธรรมดาแล้วเนาะมันก็ต้องคิดค้นคือว่าแหละครับผม
เออมันก็ต้องเฮาก็ต้อง
ต้องหาวิธีเรื่อยๆล่ะครับ
เฮาต้องหาวิธีให้มันได้
ครับ
แม่น
เห็นบ่ผลผลสุดท้ายก็สิประสบความสำเร็จเลยเห็นบ่
ครับ
อืม
ผลสุดท้ายก็อยู่เลยเห็นบ่
อืม
มันก็กูฮู้ว่าตัวนี้จังซี่จังซี่จังซี่นั่น
อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนเด้อ จ้าเดี๋ยวก็เด้อให้เบิ่งให้เดี๋ยวแม่เบิ่งให้ก่อน
ครับผม เลขเด่นงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
เข้ามาตลอดแม่นบ่คะคุณแม่
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จ้าจ้า แต่ว่าเลขอมตะมันเข้าตลอดนั่นล่ะ
บ่ได้มาติดตาม
เอกอมตะ
สูตรอมตะครับ
งวดที่ผ่านมาเข้าตัวใดคะ
เขาหาศูนย์
เข้าห้าศูนย์
เลขล่างก่อนเด้อแม่หาก่อนเด้อมันหลายหลายเด้ตัวเบิ่งติล่ะแม่บ่เฮ็ดหยังแม่บ่เลี้ยงงัวแม่ก็เฮ็ดแต่อันนี้
ตุ๊กเลยอันนั้นมานำอยู่บ่ครับกล่องอันนั้น
จับไม่ได้เด้อจะครูคุณแม่
โอ้ยมันจับบ่ทันได้เด้อลูกเพราะว่ามันกำลังแม่บ่ทันรู้ให้แม่เบิ่งก่อน
หือ
เที่ยงชาแนล
ให้แม่เบิ่งก่อนนะครับเนาะใจเย็นๆครับ
แม่นแม่สิโทรบอกดอก
อืม อันนี้เป็นเลขเด่น แล้วก็เอาสูตรสิเอาสูตรห้าปีบ่ครับให้ เอฟ ซี นำมื้อนี้ครับ ถูกมาห้าปี
หาปีน่ะมัน หาปีน่ะมันบ่อิหยังดอกหาปีน่ะ
สิมี
เฮาเฮาสิเอาสามเลขเด่นนั่นติ
โอ้สิเอาสามเลขเด่นตัวเด่นๆจ๊ะๆเลย
ก็พอเพราะว่าหาเพราะว่าหาอันก็หาปีมันบ่อันนี้แหละนะมันก็คือกันกับสามเลขเด่นนี่แหละ
ครับเอา เอฟ ซี สิเป็นตัวใด
ก็สิว่าเฮาเฮ็ดหยังลูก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 เขาว่ายายยายบ่กินข้าวบ่กูบ่กินเด้อกูเฮ็ดเลขบ่แล้ว
<laughs> เฮ็ดเลขบ่แล้วบ่กินเลย
บ่ก็ของมักเนาะ
ครับ ครับเลี้ยงงัวจักตัวครับคุณแม่สำลี
งัวสี่
โอ้งัวสี่ควายมีบ่
บ่
ครับผมหมูล่ะครับบาดนี้
หมูก็นั่นเต็มคอกอยู่นั่น
ฟาร์มหมูก็มีป๊าดโธ่
แม่น
โอ
บ่ได้เกลือให้เขาแล้วแต่มื้อเช้านี่
้ อืมครับผม
เจ็ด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 เก้า เนี่ยเราล่ะบ่ได้เอาสมุดมาเด้เราว่าเราสิมาอั่นเราว่าสิเอาแต่อันสิบหน่วยนี่สิบหน่วยนี่ก่อนว่าเราสิเอามันชนกันว่ามันสิชนตัวใดเพราะว่านี่เราจั่งค่อยสิได้รู้ว่าสองตัวบนสองตัวล่างมันสิเป็นหยังจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
นี่เราเบิ่งเลขเด่นก่อนตัวใดมันสิเนี่ยตัวนี้ก็หลุดสองงวดนี่นี่ปีปีอันกับปีที่แล้วนี่สมุดหลายหลาย
หลายเนาะครับคุณแม่
ขายอยู่จั่งซั้น
ขนาดออกมาอั่นสวนยังพกสมุดตัวเลขมานำพอเทืองครับ <laughs>
ว้ายบ่ได้อยู่เด้อเรา ก็ยังว่าของมัก
ของมักเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้มันหลุดจักงวดหลุดบ่
คุณแม่เพิ่นกำลังเช็กตัวเลขให้อยู่ครับ
ศูนย์สามห้าเดี๋ยวก่อนเด้อเสียหายคราวเดียว
ครับ
เปิดพัดลมเด้อคันร้อน
เอาเด็ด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 ๆไปฝาก เอฟ ซี ครับบ่เป็นหยังครับคุณแม่บ่ฮ้อนๆครับ อากาศยามมื้อเช้าครับ
เก้าห้า ศูนย์ศูนย์
วันนี้วันที่ วันที่สิบแปดเนาะครับมื้อนี้วันที่สิบแปดเด้อครับ เอฟ ซี ติดตามไปฝาก เอฟ ซี แต่ต้นงวดเลยสิเป็นตัวใดของเรา
เจ็ดเจ็ดเก้ากับสองสามขึ้นกับเขาแต่ก็มาเจ็ดเจ็ดศูนย์
ก็
กับห้าหนึ่ง
สูตรอิหยัง
สามเจ็ดเจ็ด
สูตรอมตะ
กับห้าศูนย์บ่แม่สิเอาเลขเด่นให้เลย
อ๋อ
แม่บ่เอาเลขอมตะเพราะว่าเลขอมตะมันก็ชนกันกับก็มันก็คือกับซุมนี่แหละมันหลายตัวซื่อๆ
คิดค้นขึ้นมาเองเนาะครับ
สอง
สูตรนี้เนาะ
สองสอง
มีหลายสูตรครับเข้ามาตลอด
สองสอง
หูอื้อ
บวกหยังล่ะบวกสองบวกสามบวกสอง
ได้แล้วบ่ครับคุณแม่
แม่นสามเลขเด่นบนล่างเอาตัวนี้แหละมันเข้าตลอด
สามเลขเด่นบนล่าง
จ้ามันก็ทำเลขอมตะนี่แหละ
ได้แล้วครับอืม
ได้แล้ว แต่ว่าเจ้าครูแม่แม่บ่อนให้เด้อเดี๋ยวแม่สิโทรบอกอีกเทื่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้คุณแม่เขียนชื่อนี้นะครับ ตัวซี่ใหญ่ๆนะครับเอาตัวนี้นะครับปากกานี่
อันนั้นมันบ่ค่อยเห็นเนาะปาก
อ่ะบ่เอฟซี
เนี่ย
บ่ค่อยเห็น
ปากกาน้อย เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็น
ตัวใหญ่ๆด้วยครับคุณแม่
สามเลขเด่นบ่มาบนกับมาล่างบนล่างสามหกแปดบางคนว่าสิส้นอยู่ที่แปดเด้อหมดนี่นี่ตัวส้นกันสิบหน่วยนี่ปรากฏว่าเด้ที่ที่
เด่นสาม
บ่นี่มันส้นอยู่ที่แปดแต่ว่าให้แม่เบิ่งก่อนว่าแม่ค่อยสิจับคู่ให้อีกเทื่อเด้อ
มันบ่จับให้จักคู่นี่แม่
เดี๋ยวจับบ่ได้มันบ่หูไงรอก่อนรอก่อนบ่มื้อแลงล่ะแม่โทรบอกให้แม่เฮ็ดซุมนี้แล้วก่อนนี่นี่ซุมนี่
ไหม
ต้องเฮ็ดอีก เฮ็ดหลายสูตรใส่กัน
แม่น แม่นนี่นี่สิบหน่วยบนล่างสิบหน่วยบนล่างนี่แม่นหมดเลยเนี่ย
อันนี้เด่นเด่นสามแม่นบ่คะ
แม่น
เด่นสาม
สามหกเก้านี่แหละเลขเด่นนี่สามหกเก้านี่
สามหกเก้าเลข
สาม
แม่น
เด่น
หกแปดที่สามหกเก้า
สามหกแปด
เออสามหกแปดแต่ว่ามันส้นที่แปดเด้อนี่นี่นี่มันส้นที่แปดนี่นี่แหละนี่แหละมันส้นกับซุมนี่แหละ
คือหมายความว่าแปดนี่มันจะหลาย มันจะอยู่หลายสูตรวันซะ
แม่นแม่น
นี่นะครับ
อ่า
สามเลขเด่น ชนอยู่ที่แปด
เออมันต้นที่แปดนี่เห็นว่าตัวนี้ก็มีแปด
มันเด่นอยู่สามตัวนี่มีเลขสามเลขหกเลขแปด
แม่น
แต่ว่าเลขแปดเนี่ยชนอยู่หลายสูตร
เออมันต้นอยู่ที่หลายสูตรนี่
บนล่างบ่ครับนี่คือ
แม่นบนล่าง
คุณแม่ก็
เห็นบ่ตัวนี้ก็ส่วนแปดนี่
อยากให้อยากให้คุณแม่สำลีแยกออกให้ได้บ่ครับว่าตัวใดมันเด่นที่สุดตัวบนครับ ตัวบนนี่เด่นที่สุด
นี่ล่ะเอาแปดนี่ล่ะ
เดี๋ยวที่สุดก็น่าจะเป็นแปดแล้ว
แปด
เออ
เพราะว่าเพราะว่ามันชนกันหลาย
อืม
มันชน
แม่น
หลายสูตร
หลาย
แปด อืมครับผม
อืม
แต่ว่าจับคู่ให้รอรอรอแม่ก่อน
เอาสมมุติว่าเฮาเฮาได้เด็กเรียนมาสักสามตัวจังซี่นี่เฮาจับใส่กันบ่ได้บ่แม่
ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่คือเฮาเบิ่งมันก็บ่คือเฮาเบิ่งว่าสิบหน่วยบนล่างจังซี้มันสิเป็นจั่งใดเฮาต้องเอาหลายๆสูตรมาซ้อนกันก่อนเฮาสิจับเอาแค่สองโตแค่นั้นมามาใส่กับซุมนี่นี่สมมุติว่าคันคันสมมุติว่าสูตรอื่นมันบ่มีสามจังซี้เฮาก็ตัดสามออกเฮาก็คันมันมีหกกับแปดเฮาก็เหลือส่ำนี้ไว้เฮาก็เอา
ครับครับอืม
ซุมนี้มาจับใส่จังซี้นะ
อืม
เออมันก็ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าให้แม่เฮ็ดซะก่อน
ครับ
เพื่อความชัวร์แน่นอนเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวมื้อแลง
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าบอกง่ายๆซะเลขวิ่งนี่ไผมักเลขวิ่งนี่แปดนี่มา
ก็
เป็นตามาหลายกว่าหมู่
ก็ ก็มันก็เป็นจั่งซั้นเดะล่ะสูตรสูตรมันแต่ว่าตามที่ที่มันผ่านมาคันคันคันมันชนหลายตัวใดมันก็คือมาตัวนั้น
โอ้แสดง
งวด
อืม
ว่าเลขแปด
งวดอันงวดที่แล้วนั่นล่างนะสำหรับล่างน่ะมันชนหาหาหากับศูนย์หลาย
อ๋อ
แม่ว่าจั่งใดก็มาแน่นอนแม่ว่าจั่งซี้บัดนี้ก็เลยบอกลูกๆมันก็เลยพากันซื้อ
ค่ะ
โอ
แม่ว่ากลับแหน่เด้ออันนี้งวดนี้แม่สิแยกบนแยกล่างแล้วเดะหลังจากตุลามาแม่แยกบนแยกล่างเลยแ
้
ครับ
ต่ว่ามื้อนี้เอาบนก่อน
ค่ะ
เอาบนก่อน
เพราะว่าล่างแม่บ่ทันได้
อ่ะอันตัวคุณแม่เฮ็ดให้ทั้งบนทั้งล่างบ่คะนี่
อันนี้มันเป็นเลขเด่นไงบนล่าง
โอ้เลขเด่นบนล่าง
เด่นบนล่าง
เอออันนี้มันเป็นเลขเด่นไงมันบ่เป็นเลขจับคู่
แต่เด่น เด่นแรงที่สุดก็คือเลขแปด
เออมันส่วนที่แปด
ครับผม
แต่อันนี้สิมาบ่มาแม่ก็บ่ฮู้แต่สิมันผ่านมามา
ครับ
ค่ะ
หวยอันก็หวยสัญจรก็บ่หวั่นนะซุมนี่
ครับครับ
ก็ติดติดคือเก่านี่ซุมนี่ก็ติด
งวดนี้สัญจรแน่เนาะครับคุณแม่แม่น
แม่นแม่นสัญจรก็คือหาหาปีแล้วบ่เคยว่าสิหลุดบ่หลุดงวดที่แล้วก็บ่หลุดมีทั้งบนทั้งล่างเทิงเจ็ดเทิงเทิงหา
อืมค่ะ
งวดที่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เอออันสีเลขอมตะบนล่างมันมันหาปีน่ะนะแต่ว่างวดนี้แม่แม่บ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งอยู่ว่ามันสิซ้นกับตัวนี้ตัวใดเลขหาหาหาปีน่ะให้หลุดบ่หลุดโอ้ยแน่นอนแฮงบ่แม่นหาปีละหกปีเจ็ดปีนี่
ครับ หก เจ็ด ปีแล้วอืม
แม่น
ค่ะ
สีเลขนั่นแหละ
เจ็ด ปีบ่เคยหลุด
บ่บ่หลุด
ครับผม บัดทีนี้มื้อแลงบ่ครับคุณแม่สิจับคู่ให้
เออมื้อแลงเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เพราะว่า
โอ้ย สุดยอ
เด่
<clears throat> เพราะว่าแม่
ดเลยครับ
นล่างบนนะคะเนาะ
แม่เฮ็ดอิหยังขายได้น้อยแล้วแม่ก็สิออกไปทุ่งนาแม่สิไปเฮ็ดเงียบๆอยู่ทุ่งนา
ครับ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่างัวงัวแม่อยู่ทุ่งนา
โอ้ งัวอยู่ทุ่งนาครับ อ้าว ได้มาแล้วครับ ติดตามต่อไปเนาะครับเนาะ
<laughs>
ครับผม อุ๊ย ขอบคุณครับคุณแม่สำลีครับ ครับ ๆ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
สูตรจังซี่นะครับผมหลายสูตรบ่แม่นหลายสำนักหรอกขอโทษเนาะ
ครับผม เอฟ ซีเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ เด่นสามเด่นหกเด่นแปดครับเอฟ
แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มี
ซีแต่เลขแปด
ว่าอาจารย์มี
นี่วงกลมไว้เลยครับเนาะ
แม่
โทรหาแม่ก็โทรได้
เดี๋ยวมื้อแลงคุณแม่สำลีเพิ่นว่า
ครับ
สิจับคู่ให้เนาะครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิติดตามไปฝากเอฟซีแบบด่วนครับ
เบอร์โทรแม่เบอร์หยัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ
เขียนรอดนี่มันจะลงสีน้ำ
มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ เป่าแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ